นี่ตอนนี้เราอยู่กับนี่ค่ะน้องปุ้มค่ะ คนที่กินจริง ดูสิหุ่นแบบอื้อหือและนี่คือแบบชุดหลวมนะดู
รวมแล้วค่ะ
นี่คือขนาดชุดรัดขนาดนี้ดูดิรัดรัดแล้วยังหลวมอีก อันนี้คือกินมาเท่าไหร่แล้วคะกี่เม็ดละ
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนคือกินมากี่เม็ดนะกี่
เอ่อวันละเม็ด
วันละเม็ดหนึ่งเดือน
หนู
ลงห้า ลงห้าแล้วค่ะ
มันเลิศมากอะพี่มี่
เนาะ มันรู้สึก happy เนาะ
ดูดิ มันใส่อะไรก็สวยไปหมดเลยอะ
โอ้
สุดๆขอบคุณพี่มี่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ค่ะ
happy นี่เอวเป็นเอว สวยมาก ตอนนี้นะคะ ใครที่แบบลังเลอยู่นะคะ อยากให้ลองเปิดใจ เราอยากแบบสวยเนาะพอเราแบบสวยเราหุ่นดีเราจะมั่นใจมากขึ้นนะคะ ดูสิน้องปุ้มนะคะ แล้วก็แบบมี่ก็กินเองนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลอง อยากให้ลองกันค่ะ Amy Double S ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีโปรด้วยนะคะ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท แล้วพอ หนึ่ง แถม หนึ่ง แล้วยังไม่พอนะคะ ใครที่อยากจะลอง Amy Fiber Night เราแถมฟรีไปอีก สอง ซองด้วยค่ะอยากทันใจกินคู่กันไปเลยนะคะ ตอนนี้เลยค่ะ